We Coffee เราคัดสรรสมุนไพรและรวบรวมสารอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย สู่การบำรุงและดูแลสุขภาพอย่างแท้จริง ด้วยเมล็ดกาแฟสายพันธุ์อาราบิก้าชั้นดี ผสมผสานกันอย่างลงตัวด้วยส่วนประกอบหลักครีมเทียมจากถั่วเหลืองที่ช่วยเร่งการเผาผลาญไขมัน ซูคราโรสสารให้ความหวานแทนน้ำตาลจากธรรมชาติให้พลังงาน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สารสกัดจากโสมช่วยชะลอความเสื่อมของเนื้อเยื่อต่างๆ เห็ดหลินจือช่วยล้างสารพิษ สารเคมีและสารปนเปื้อนภายในร่างกาย สารสกัดจากตั้งฉางเช่า เป็นยาบำรุงร่างกายชั้นยอด โกจิเบอรี่ช่วยบำรุงสายตาและทำให้ระบบต่างๆในร่างกายทำงานสัมพันธ์กันได้ดียิ่งขึ้น สารสกัดจากงาช่วยในการยับยั้งการสลายของกระดูกอ่อน สารสกัดจากมะรุมช่วยลดความดันเลือด ต่อต้านการเกิดเนื้องอกและเซลล์มะเร็ง เรารวบรวมสารอาหารที่มีประโยชน์มากถึง ยี่สิบสาม ชนิด ผสมผสานอย่างลงตัวด้วยสูตรลับเฉพาะ เพื่อให้ได้รสชาติกาแฟที่กลมกล่อมหอมละมุน อร่อย และมีประโยชน์ต่อร่างกาย We Coffee